นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่มาครบ 2 ตัวบนเนาะนะครับ สำหรับเลขมาครบ 3 ตัวบนนะครับเฮาก็ได้ลงให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาครบ 3 ตัวบนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับเนาะนี่ก็คือชุดมาครบ 3 ตัวบนนะครับ ในชุดนี้มีเลขอยู่6ตัวนะครับมีเลขอยู่6ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ ได้ไปที่256 781 256 781นะครับ สำหรับเลขในชุดนี้นะครับ ถ้าเรานะครับ จะเอา ไปจับ2ตัวบน ในเลขชุดนี้นะครับแอดการแนะนำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เอา5ตัวข้างหน้านี้นะครับ เอา5ตัวข้างหน้านี้จับคู่กัน แล้วก็เอา6ตัวทั้งหมดนี้เป็นหลักร้อย เอา6ตัวนี้เป็นหลักร้อย นะครับถ้าจะไปจับคู่วิน2ตัวบนตัวที่6ไม่ต้องเอานะครับ ก็คือในชุดนี้เนาะนะครับ นี่เคยมาครบ3ตัวบนนะครับ ตัวนี้ นะเอา5ตัวนี้จับปินกันได้20คู่แล้วก็เอา6คู่นี้ไปใส่เป็นหลักร้อยนะครับ ถ้าจับวินกันตัวที่6ไม่ต้องเอานะครับเพราะว่าตัวที่6มันจะไม่มา10หน่วยนะ เลข9ตัวนี้ก็ไม่มา10หน่วยเลข6ตัวนี้ก็ไม่มา10หน่วย7ก็ไม่มา10หน่วย2ก็ไม่มา10หน่วย5ก็ไม่มา10หน่วย3ก็ไม่มา10หน่วย3ตัวนี้ก็ไม่มา10หน่วย2ตัวนี้ก็ไม่มา10หน่วย8ตัวนี้มาแค่หลักร้อยมาแค่หลักร้อย10หน่วยก็ไม่มา9ก็ไม่มาหลักหน่วย2ก็ไม่มา10หน่วย1ก็ไม่มา10หน่วยเพราะฉะนั้นนะครับในชุด3ตัวบนนี้ตัวนี้นะตัวสุดท้ายไม่ต้องเอา ไปจับเป็น3ตัวบนนะครับงวดนี้ก็จะเป็นเลข8นะครับในเลข8ตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาไปวินนะครับ เพราะว่าถ้าจับเป็นตัวนี้แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำเลขตัวทุกตัวก็เป็นตัวสำคัญทั้งหมด พ่อกันไว้ก็ดีคือกันนะครับในตัวนี้กันไว้ก็ดีเหมือนกันตัวที่6นี่นะครับสำหรับในชุดนี้นะครับก็คือเลขมาครบ3ตัวบนงวดนี้ก็คือได้9 2 3 4 5 8นะครับนี่คือ3ตัวบนต่อไป เอาสิไปเบิงมาครบ2ตัวบนนะครับเนาะ นี่ก็คือเลขมาครบ2ตัวบนในชุดนี้ก็เป็นเลข6ตัวเช่นเดียวกันนะครับนะ เป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับ ในวันนี้ก็จะมาคู่เบิ้ลนะครับ44นะครับการประเมินผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ4มา44มาตัวเบิ้ลนะครับ แล้วก็งวดต่อมาเนี่ยก็2 2 1ก็เข้าคู่2 1 2 1นะ8 4 3ก็เข้าคู่4 3 8 6 3ก็เข้าคู่6 3นะครับ 90209 ก็เข้าคู่ 09 09 นะครับ 779 นะครับ ก็จะเข้าไปที่คู่ 79 นะ 79 เนาะนะครับ แล้วก็ต่อมา 700 ก็เข้าคู่เบิ้ลเลข 0 นะครับ เลข 0 งวดต่อมานะครับ 367812 ก็เข้าไปที่คู่เบิ้ล 77 77 คู่เบิ้ล นะครับงวดต่อมานะครับ 94 ก็เข้าคู่ 94 นะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ 563 63 ตัวนี้ก็เข้าคู่ 63 63 งวดล่าสุดนี่นะครับนะงวดล่าสุดนี้นะครับ 87 นะครับ 87 เข้าไปที่คู่ 87 87 687 ในงวดนี้นะครับงวดล่าสุดนี้นะครับงวดล่าสุดนี้ นะครับกับประมวลผลออกมานะครับได้ 256701 นะครับ การประมวลผลในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งงวดนี้นะงวดนี้นะครับการประมวลผลในงวดนี้แล้วก็งวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งการประมวลผลเนาะนะครับสำหรับใน งวดนี้นะครับ2 พฤษภาคม 2568 นะครับ การประมวลผลของเรานะครับเนาะนะครับก็คือตัวนี้นะครับ สองวันล่าสุดนี้นะครับ เนาะ การประมวลผลนะครับใส่หลักแสน4ครั้งนะครับ ใช้หลักแสน4ครั้ง หลักแสนก็คือเลข7 7 4 28ได้8หลักหมื่นคือเลข5นะครับ หลักหมื่นคือเลข5นะครับหลักร้อยก็เลข5หลักหน่วยบนเลข3 10ล่างเลข3 101เลข5นะครับ หน่วยหนึ่งก็คือเลข5 2ครั้งเป็น0นะครับแล้วก็10ครั้งที่2ก็เลข2 100ครั้งที่3เลข4 10ครั้งที่3เลข5 2ครั้งเป็น0หน่วยครั้งที่3ก็เลข7แล้วก็บวก7คงที่ นะครับ บวกกันเลยนะครับ8บวก5เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก3เป็น4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น1บวก4เป็น5 5บวก7เป็น2บวก7เป็น9 9บวก3ก็จะเป็น2 2บวก1ก็จะเป็น3 3นะครับ ได้9 9บวก3เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8 9 2 3 4 7 8นะครับก็มาที่คู่78สำหรับในงวดล่าสุดนี่นะครับนะงวดล่าสุดนี้ หลักแสนคือเลข6 6 4 24ได้4นะครับ หลักหมื่นเลข6นะครับหลักร้อยก็เลข6หลักหน่วยบนเลข7นะครับ10ล่างเลข3 101เลข6หน่วย1เลข5 2ครั้งเป็น0 10ครั้งที่2เลข6 นะครับ ร้อยครั้งที่ 3 เลข 1 นะครับ 10 ครั้งที่ 3 เลข 8 2 ครั้งเป็น 6 หน่วย 3 เลข 0 นะครับ บวก 7 คงที่นะครับ งวดล่าสุดนะ บวกกันไปเลย 4 บวก 6 เป็น 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 7 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 6 เป็น 2 บวก 6 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 6 เป็น 5 5 บวก 7 ก็เป็น 2 นะครับ 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 0 บวก 1 เป็น 1 2 5 6 7 0 3 2 5 6 7 0 1 2 5 6 7 0 1 ไปที่คู่ 27 นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ 589034 589034 นะครับ การประมวลผลนะครับ ใช้หลักแสน 4 ครั้งก็คือเลข 2 2 4 เป็น 8 ได้ 8 หลักหมื่นเลข 6 หลักร้อยเลข 2 หลักหน่วยเลข 7 10 ล่างเลข 8 นะ 101 เลข 4 หน่วย 1 เลข 3 2 ครั้งเป็น 6 12 เลข 5 นะครับ 103 เลข 4 14 2 ครั้ง 7 7 ก็เป็น 4 หน่วย 3 ก็เลข 4 บวก 4 บวก 7 คงที่นะ ทำอย่างนี้เนาะ บวกกันเลย 8 บวก 6 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 8 บวก 6 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 3 3 บวก 8 เป็น 1 1 บวก 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 6 เป็น 1 1 บวก 5 เป็น 6 บวก 4 เป็น 0 4 บวก 4 ก็เป็น 8 8 บวก 7 ก็ได้ 5 นะ 5 บวก 3 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 บวก 1 เป็น 0 บวก 3 เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 นะครับ ก็จะได้ 589034 นะครับ นะครับ ถ้าเฮาสิเอามาเทียบชนนะครับ เราจะเอามาเทียบชนโดยนะครับ มาครบ 3 ตัวบน มาครบ 3 ตัวบนนะครับ ในงวดนี้ได้ไปที่ 923458 9 2 3 4 5 8 นะครับ ถ้าเอามาเทียบกับมาครบ 2 ตัวบนนะ เพื่อจะจับ 2 ตัวบนนั่นเองนะครับ มาครบ 2 ตัวบนก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ในงวดนี้ได้ 589034 นะครับ เนาะ ที่ 589034 นะครับ นะ ในงวดที่ผ่านมาก็มาที่คู่ 27 27 นะครับ มาคู่ 27 นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ 589034 เทียบเลยนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ 5 8 9 0 3 4 นะครับ อันนี้ 3 ตัวบนนะครับ อันนี้ 2 ตัวบนนะครับ ก็เทียบเลยนะครับเนาะก็มี 9 2 ไม่มี มี 3 มี 4 มี 5 แล้วก็มี 8 นะครับไม่ชนอยู่ตัวเดียวนะครับ 2 กับ 0 นะครับ มาครบ 2 ตัวบนก็จะได้ไปที่ 9 3 4 5 8 9 3 4 5 8 นะครับ ไม่มี 0 นะ ไม่มี 0 9 3 4 5 8 5 ตัว มาครบ 2 ตัวบน 9 3 4 5 8 จับคู่กันใน 20 คู่นะครับ จับคู่กันเลยนะครับ จับคู่กันก็จะมาเป็นแบบนี้ 93 94 95 98นะครับ 95 98 นะครับ แล้วก็ 39 นะครับ แล้วก็ 34 นะครับ 35 38 นะครับ แล้วก็ 49 นะครับ แล้วก็ 43 นะครับ แล้วก็ 45 แล้วก็ 48 นะครับ แล้วก็ 59 53 54 58 แล้วก็ 89 89 นะครับ 83 85 8 84ก็พอนะ 84 นะครับ ก็จะได้มาเป็นที่ 20 คู่นะครับ 20 คู่ แต่ว่าสำหรับคู่ตัวที่เป็น 3 ตัวนะครับ ตัวที่เป็น 3 ตัวก็คือตัวนี้มาครบ 3 ตัวก็ไม่เอา 8 นะครับ ถ้าไม่เอา 8 นะครับ ก็จะตัด 8 ไปนะครับ 8 ตัด 8 นะครับ 8 ก็จะไม่ชนก็จะชนไปที่ 5 9 3 4 นะครับ ตัด 8 นะครับ ก็จะเหลือ 1 2 3 4 1 2 3 12 คู่ก็จะเหลือ 12 คู่นะครับ ถ้าตัด 8 ไปนะครับ ก็จะเหลือ 12 คู่ 93 94 95 39 34 35 49 43 45 59 53 54 นะครับ ก็จะอยู่ในชุดนี้นะครับนะครับ ในชุดนี้นะครับ นะครับ ก็จะอยู่ใน12คู่นี้ นะครับ ใน12คู่นี้ นะครับผมเอานะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ก็คือมาครบ2ตัวบนนะครับ จับเทียบชน3ตัวบนเนาะครับ มาครบ2ตัวบน ในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้เดินดีต่อเนื่องเนาะนะครับ ในวันนี้นะครับ ได้ไปที่589034งวดที่ผ่านมามา227นะ589034เทียบชนกันแล้วได้ไปที่3939345นะครับ ตัว8นี้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้อยู่ในชุด3ตัวบนก็คือตำแหน่งนี้ไม่มา2ตัวบนนะครับ ก็เหลือ9 3 4 5นะครับเหลืออยู่4ตัวนะครับ9 3 4 5ก็คือ4ตัวนี้จับคู่2ตัวบนนั่นเองนะครับจะออกมาแล้วใน12คู่นี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ